สวัสดีค่ะ
ท่านเดินทาง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เราก็ออกเดินทาง
ของเต็มหลังรถเลยทุกท่านเนี่ยมองไม่เห็นถนนข้างหลังเลย
จะอ้วนเจ้ารัดดีๆหรือยังของนะ
ไม่ดีเท่าไหร่ ไป เดินทางทุกท่าน วันนี้เราก็นี่นะ ผมก็แต่งตัวธรรมดาเสื้อสีขาวนะทุกท่านไม่ได้ใส่เสื้อ อันนั้นนะฮะเพราะว่าเสื้อเสื้ออันเดิมที่เราเคยส่งมอบนะมันมันเป็นเสื้อเก่า มันมันมันมีชื่อหลายช่องนะ เออผมก็เลยเอาใส่เสื้อธรรมดาทั่วไปนี่แหละกะว่าเสื้อโอเค
สวัสดีค่ะ
คนบ้าก็ใส่เสื้ออะไรไม่รู้ เออ
โอ้ใส่เสื้ออะไรเสื้อแม่วารุณีซื้อให้นะ
เอออะไรนะเสื้ออะไรไม่รู้ เหมือนจะไปวัดเลย
ตาอ้วนมันปากไม่ค่อยดี คนอื่นใส่เสื้ออะไรก็ว่าที่ตัวเองนะรอตายหาเลย
คอยใส่ชุดสีขาวสุภาพคอบก เหมาะกับงานไปติดต่อราชการ อืม
ที่ตัวเองเลยรอ perfect
perfect เลยเหรอ
ที่คนอื่นแหละ
<laughs> คิรีเจ้านะใส่อะไรก็ไม่สวยหรอก
ดำอย่างกันนิโก
เออ
รอแต่เจ้าเถอะตาดำ คนอื่นแล้วไม่รอ
เดินทางเราท่าน วันนี้ก็ฉีดน้ำหอมไปด้วยนะน้ำหอมที่นะพี่รัฐส่งมาจากเมืองนอกนะพี่น้องเอ้ย เออคละคลุ้งเต็มรถเลยตอนนี้ หลบซาเล้งก่อน อันนี้เขาทำ ปลูกอันนี้นะท่าน
พอเจ้าโทรตามแล้ว
เร็วนะท่านปกติเราแปดเก้าโมงนู่นนะส่งบ้าน อันนี้พอดีว่า
ว้ายคนอื่นเขาก็มีเวียกมีงานเขาเนาะ
พอดีว่าช่วงนี้เขาจะมีงานมีอะไร ไปต่อนะเราก็เลยต้องรีบทำแต่เช้านะท่าน เอ่อรีบทำแต่เช้านะครับ เอ่อและอย่างสาเหตุที่เรารีบส่งมอบบ้านวันนี้เลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันมันมีงานเร็วๆนี้ เร็วๆนี้เขาจะมีงานในหมู่บ้านนะท่านงาน แจกงานอะไรต่างๆงานบุญงานอะไรต่างๆนะเยอะนะฮะติดต่อกันหลายวันเลย นะติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลยทุกท่านงาน มีงานในหมู่บ้านนะเพราะฉะนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่ อบตอะไรเงี้ยเขาไม่ว่างนะเออ เมื่อวานผมก็ถามว่ามีคิวว่างวันไหนบ้างนี่ เขาบอกโอ้ไม่ว่างเลยว่างพรุ่งนี้หลังจากพรุ่งนี้คืองานยาวเลย ก็เลยจำเป็นต้อง ส่งมอบนะฮะวันนี้นะทุกท่าน เนื่องจากเขาว่างพอดี เออ เอา ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน เอาตามที่เขาสะดวกแล้วก็ว่างอะไรแหละ งานเยอะนะช่วงนี้ งานบุญ ตอนนี้แขกมาเพียบแล้ว เออเราก็
น่าจะผู้ใหญ่อบตมาแล้วละมั้งแกเลยโทรตาม
อืมแขกรอเราสักวันหนึ่ง เปรียบเสมือนเราเป็นตัวแทนผู้ใหญ่ใจดีแล้วกัน <laughs> เออเราเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดี รอแขกผู้สำคัญ ไปส่งมอบบ้านให้อะไรประมาณนี้ เหมือนเหมือนอ่า เวลาเขามีการแจกแจกทุนแจกอะไรอะไรประมาณนี้เขาก็จะรอเจ้าภาพแหมเขาตั้งแถวรออะไรประมาณนี้ เออคล้ายๆแบบนั้น แต่เราไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> เออเราก็เป็นเป็นกรรมกรนี่แหละนะครับท่าน เห็นกันอยู่ทุกวัน เดินทางนะทุกท่าน
ตอนนี้เจ็ดโมงกว่า
เออเรา ชิวๆ
สายแล้วเจ็ดโมงกว่าหน้าหนาวน่ะ
เราส่งมอบสักเที่ยงก็ได้ โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
รถ เออเบะไอตู้เราเบะเข็นเจียละกว่ากันเนี่ย
เรียกเธอเกิดฮอดฮะ
แค่ตู้ปากกาย ปากกายสิเจียจะใครน่ะ ไหนดูเลยในก็แจ๊กเลยก็ได้ รถรถได้รถได้